สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยบ่ายนะครับ หุ้นไทยบ่ายของวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สำหรับหุ้นไทยนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับ วันละสี่คลิปสี่รอบนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะสุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆนะครับไม่เจ็บไม่จนมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับ อ้าวหุ้นไทยบ่ายมีอะไรบ้างมามาฝากทุกๆท่านนะครับวันที่แปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับหุ้นไทยบ่ายนะครับเด่นนะครับห้า หก เจ็ดนะครับเน้นที่หกกับเจ็ดฟันธงที่เจ็ดนะครับ สำหรับเด่นบนนะครับห้า หก เจ็ด แปดนะอ่าเฉพาะบนนะครับอันนี้นะชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับ อย่าเอาหมดนะมันไม่ใช่เลขวินนะครับมันเป็นเลขที่มาตัวเดียวเท่านั้นนะครับอ่าประมาณนี้มาบนนะครับส่วนชุดวินอันนี้ครับนี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ดนะครับอันนี้วินแน่นอนนะครับวินนะครับ ส่วนชุดเจาะอันนี้นะครับนี่อันนี้นะชุดเจาะนะครับอืมศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด แปดเอ้ยศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด เจ็ด สอง สาม เจ็ด เจ็ด สาม สี่ เจ็ด เจ็ด สี่นะครับ ศูนย์ หก หก ศูนย์ หนึ่ง หก หก หนึ่ง สอง หก หก สอง สาม หก หก สาม สี่ หก หก สี่นะครับตามนี้นะครับเขาเรียกว่าคู่เจาะนะครับ เอามาดูใกล้ๆนะครับจะขยายให้ดูใกล้ๆนะสำหรับคนที่ มีโทรศัพท์หน้าจอน้อยหน้าจอเล็กๆนะครับอาจจะดูไม่เห็นนะ อ่าตามนี้นะครับฟังเสียงไปด้วยกันแล้วกันนะครับประมาณนี้นะครับ เด่นนะครับห้า หก เจ็ดนะเน้นที่เจ็ดนะครับรองหกกับห้านะครับประมาณนี้อันนี้เด่นบนนะครับห้า หก เจ็ด แปดครับชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับแต่ ช่อง vip tammada ชอบส่วนตัวห้า หก เจ็ดนะ อันนี้ชุดวินนะครับชุดวินนะครับส่วนชุดเจาะนี่ วงกลมคือเด่นนะครับหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับสามเจ็ดเจ็ดสามนะครับ อ่า ส่วนหกนะครับหนึ่งหกหกหนึ่งสามหกหกสามนะครับเด่นนะ เอามาดูคู่เจาะที่คราวนี้คู่คู่อีกคู่หนึ่งนะครับ อืม เจ็ดสี่สี่เจ็ดนะครับสี่หกหกสี่นะครับเด่นนะ ส่วนรูดนะครับนักรูดก็รูดที่เจ็ดนะครับรองหกนะครับ รูดที่เจ็ดนะตามนี้เลยนะครับหุ้นไทยบ่ายนะครับ พบกันใหม่นะครับหุ้นไทยเย็นนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะครับแนวทางก็ตามนี้นะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ